เดี๋ยว มึงหันกระเป๋าเลื่อนกูวะ
เปิดคลิปมาแบบนี้นะครับ
อืม
บอกเลยครับวันนี้มีแผนอันชั่วร้ายอีกแล้วครับ เราจะมาแกล้งทีมงานของเราครับ อาร์ตเนี่ยเป็นคนที่ขี้ตกใจมาก
อืมฮึ
เขาเป็นคนที่สะดุ้งไม่มีสาเหตุ
อืม
มันเป็นโรคอะไร
ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ว่ามันสะดุ้งพร่ำเพรื่อ
สรุปมาแกล้งเขาหรือมาแกล้งผมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
คนจะหลับจะนอนเที่ยงคืน
มันต้องแกล้งตอนกลางคืน
เออ
ตอนนี้เป็นเวลาเกือบตีหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้อาร์ตเนี่ยเข้าไปนอนในห้อง แต่ภารกิจของอาร์ตคือตอนนี้อาร์ตยังตัดคลิปไม่เสร็จ เดี๋ยวต้องลุกขึ้นมาตัดคลิปให้เสร็จเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องลงคลิปในสุดสัปดาห์นี้ไง
อืม
อ่าแล้วเขาตัดคลิปค้างไว้ แต่ตอนนี้เขาเข้าไปนอนพักสายตา เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะ เปิดไฟได้ เปิดไฟได้ มันหลับ นอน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 อันนี้ตันตันอยู่นี่ ไปปิดเลยแล้วปิดแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็คือเราจะทำการแกล้งน้องด้วย special ผีเลย เดี๋ยวเราเนี่ยจะเรียกเขาขึ้นมาบอกว่าเราจะออกไปซื้อของร้านค้าข้างนอก
อืม
ซึ่งมันกำลังง่วงอยู่ มันก็คงยังงงๆ ก็ไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่ เอาจริงๆคือตอนนี้เราอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
อืม อ่า
ในจังหวัดตาก แล้วตีหนึ่งอ่ะมันไม่มีร้านเปิดอยู่แล้ว
โอ้ยปิดแต่สองทุ่มแล้ว
ใช่ ซึ่งมันงงแน่ มันจะตื่นขึ้นมางงๆว่ามันไม่รู้เวลามันลา
อ่าฮะ
เดี๋ยวมาดูว่าเราจะทำยังไง ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจเราด้วย พี่ชาร์ปเราจะใช้วิชาอะไรในการหลอกมัน
ใส่แค่สองอย่างพอ
อะไร
นี่เอ็นนะแล้วก็มีดจบ
อ่าเออ
แค่นั้น
เราจะมีแผนยังไง
ของเลื่อนเองได้ไหม
ได้
ได้อะ
เราทำขวดน้ำตก อันนี้เอาตรงไหนตรงไหน
นู่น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 
ไหนนี่นี่นี่
นี่เลยนี่เลย
นี่นี่เอาเอาโอ้โหจริงจังมาก
แค่นี้นะ
เออ
จุ๊บไปแค่นี้
เออ
เออแล้วก็ปิดฝา
แค่นี้เหรอ
แล้วก็นี่วางไว้ตรงนี้นี่
วางตรงนี้เออต้องบอกก่อนนะบ้านเราเนี่ยตรงเนี้ยที่รีสอร์ทแห่งเนี้ย มันมีรูเว้ยมันเป็นบ้านสองชั้นใช่ไหมแต่ว่าข้างล่างอ่ะมันเป็นมันเป็นใต้ถุนนะเออซึ่งเราอ่ะก็จะเสียบเสียบไปตรงนี้เดี๋ยวเราก็ลงไปกระตุกข้างล่าง
ใช่ ถ้าดึงแรงโทนติดตรงนี้ปุ๊บมันก็หลุดออกแล้ว
อ๋อคือเวลาดึงปุ๊บเอ็นก็จะหลุดออกไปแล้วเราจะไม่มีหลักฐานเลย
ไม่อยากหา
เออเอาตรงนี้หนึ่งที่นะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเอาตรงไหนเอากระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋า
กระเป๋าเลื่อนเอง
กระเป๋าอะ
เออ
ใช้ยาวๆหน่อยแล้วกันเราก็ม้วนตรงล้อ
ทำไงวะ ม้วนล้อ
แล้วก็เอาให้มันเท่ากันเป็นคู่เท่ากัน
อ่า
พอเราดึงนะ
เอ้ย
เราก็ดึง ป๊า พอพอมาถึงจุด จุดแบบจุดตรงนี้แล้วนะ เราปล่อยเส้นเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งปุ๊บเราก็ดึงดึงให้หลุด
โอ้โห เร็วขั้นสุดยอดครับทุกคน
ใกล้ๆพอ
ตรงนี้ไหม
เนี่ยแหละ
เออ ลากแค่นี้มันก็ตกใจแล้ว
อุ้ย เอาไป
เออเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดึงเดี๋ยวค่อยไปดึง
โอเค
นี่เซตหนึ่งนะความเป็นผีเราควรจะมีหลายระลอกหน่อยต้องเจออะไรอีกถ้าเป็นผีอะ
ต้องมีเสียงน้ำ
ก๊อกน้ำเปิดเอง
เอาก๊อกน้ำเลยเหรอ
เออทำได้ปะไปดูก่อนได้เอาได้อีกเหรอ
ได้ ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณไปเรียนวิชามาจากไหน
ฮะ
เก่งเกินพี่อะ
มัน มันชั่วจริงๆ โห
นี่เหรอ
อันนี้มันมันมันยากเหมือนกันนะเนี่ย
ง่าย
ง่ายเหรอทำยังไงไหนสอนเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปแกล้งเพื่อนที่บ้านหรือแกล้งพ่อแม่
ง่าย แล้วก็โดน แหม
ไหนทำไงทำไง
เหมือนเดิมวิธีเดิมเหมือนเหมือนในกระเป๋าเลย
อ๋อไหน
สองทบสองทบหรือสามก็ได้
อ่ะ
ให้มันแบบแน่นๆหน่อยเอาฟื้อแต่เราจะจะลากยาวหน่อยนะ
เฮ้ย ถ้าเราดึงข้างล่างเราปล่อยเส้นหนึ่งถูกไหม
อันนี้ไม่ต้องปล่อย
เหรอ
ไม่ต้องปล่อยเส้นเดียวไม่ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อยสมมตินะดึงนะ
อ๋อ เหรอ
ป๊อป
อุ้ย
เฮ้
เฮ้ยเอ็นหลุดเลยว่ะ
หลุดเลย
เราก็ทำลายหลักฐานได้
ใช่ปึ๊ดหาย
จัดเลยจัดเลยจัดเลย
หายหมด
โอเคตอนนี้เรามัด ไปแล้วนะนี่ ยาวไปเลยนะนี่ทุกคนดู ไปจนถึงตรงนี้นะพี่จำเนาะ
ถึงตรงนั้นแหละ
ตอนนี้โดอยู่ข้างล่างนะ ประเด็นคือเราต้องทำเส้นให้ตึงเพื่อว่ามันตรงนั้นมันจะได้ไม่หย่อนใช่ไหม
ใช่จะไม่เห็นเส้นเอ็นก็ ปิดไฟหน่อยนึง
อ๋อปิดไฟเห็นเส้นเอ็นมันจะแบบไม่ค่อยเห็นนะทุกคน
ห้องน้ำก็เขาห้องปิดเอออย่างนี้เอออย่างเงี้ยอาจจะไม่ไม่เห็นเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
เออว่ะ
อ่าเราเปิดไปก่อนเราทำก่อน
เออโอเคโอเค
เสร็จก่อน
อันดับสุดท้ายบอกเลยอันนี้จะต้องเป็นเป็นคดีของเรา
คดีเลยล่ะ
เออเราจะทำให้แบบหน้าต่างมันแบบ
อ๋ออย่างนั้นเลย
เป็นคุณกลัวไหมเจอน้ำปิดเองกำลังปิดน้ำพอปิดน้ำสงสัยกำลังเดินไปเจอหน้าต่างเปิดเองแบบเนี้ยร้องผมบอกแค่นี้เนี่ย
มันก็ไม่ยากหรอก ลอยไปแค่เนี้ย
อันนี้แค่นี้เองเหรอ
ลอยไปแค่เนี้ยสองชั้นเผื่อไว้เผื่อไว้แล้วลงไปจบ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละไปฝั่งนู้น
อ๋อ เราต้องเอาไปไว้ฝั่งนู้นใช่ไหม
แล้วก็ห้อยลงไปเลย
เนี่ยเหรอ
เออแต่ต้องดึงดึงไปทางขวานู้น
อ๋อนี่ไงน่าจะอันนี้ได้จะได้ละเราปิดประตูปกติเลยเหรอ
โอเคปกติ
เออโอเค
ลองลองเทสก่อนไหม
ไม่เทสแล้ว
ไปเทสแล้ว
เออเพราะเรามั่นใจในจ้างของเราอ่ะโอเคเรียบร้อยแผนเสร็จแล้วนะเราจะมาดูว่า ไอ้อาร์ตของเราเนี่ยมันจะ ตกใจไหมแล้วมันจะกลัวไหมแผนเราสำเร็จไหมนะทุกคนไป โอเคทุกคนตอนนี้แผนการชั่วสำเร็จทุกอย่างละเดี๋ยวพี่วานจะลงมาข้างล่างพี่ชาร์ปเนาะ เดี๋ยวลงล่างก่อนเดี๋ยวโดไปเรียกมันว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อของ
อ่า
ที่ร้านสะดวกซื้อโอเคงั้นแผนการเริ่มได้ครับทุกคน
ผมไม่เรียกมันเลยนะ ฮัท ฮัท เฮ้ย
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวกูจะออกไปคือซื้อของกับพี่วานนะ มึงออกมาตัดงานให้เสร็จด้วย
ไปข้างนอกเหรอ
เออ มึงออกมาตัดงานแล้วก็ดูของด้วย
เออเออ
กูไปละ
อันนี้ก็กับดักกระเป๋าใช่อันนี้กับดักก๊อกน้ำ อันนี้อันนี้กับดักขวดขวดแล้วก็ตรงโน้นตรงโน้น อันนู้นกับดัก เดี๋ยวเราปิดไฟดีกว่า ไม่งั้นมันมองเห็น เดี๋ยวเราเปิดไฟช็อตไว้ เดี๋ยวเราทิ้งเวลาไว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันจะสงสัย โอเค ตอนนี้ขอเปิดงานก่อนเลย ผมก่อนนะ ผมผมผมดึงก่อนนะ ทำไมมันเงียบไปวะ มันน่าจะงงอยู่ ตื่นไง เอาไหม เอากระเป๋าเลื่อนเลยอันนี้ไม่ชอบดีกว่า
เดี๋ยว เดี๋ยว มึงหันกระเป๋าเลื่อนวะ มึงหันกระเป๋าเลื่อนเนาะ
เป่าเหี้ยมึง
มันเลื่อนเนี่ยมึงเหมือนนี่
หลับอยู่ หลอนอะไรอู้ดึกดึกเดินเดิน
กับดักที่สาม อันนี้เป็นก๊อกน้ำเอาเลยปะ เอาเลยดิ จะปวดด้วยจะปวดด้วยด้วยจะปวดอ่ะ
ตัวเองได้ไงวะ ว่าไม่ใช่ละ ว่าไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เพราะกูนอนเยอะแล้ว
เฮ้ย เป็นไรวะ โอ้ย มันล้มเหรอ ไปดูมันดิไป เฮ้ย ไม่ช้ามันหายไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้วเหรอ
ฮะ
ไปไหนแล้ว
ไม่รู้ ไม่มีใครวะ เฮ้ยไอ้โจไปดูดิ ไอ้อาร์ต ไอ้อาร์ต
ฮะเป็นไร
ไอ้อาร์ต ไอ้อาร์ต
ไม่เป็นไรวะ ไม่เป็นไร
ทุกคน แผนการนี้ เราทำแรงไหมบ้างวะ ไม่ทราบฮะ
ไม่รู้
ไอ้อาร์ตนอนขดเลยอะเดี๋ยวขอตัวไปดูอาร์ตก่อน กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่วานด้วยไปดูก่อนนะบ๊ายบาย